เปิดตัวออกมาอีกรุ่นนะครับกับเจ้าตัว GoPro Hero 11 Black ครับซึ่งตัวนี้นะครับต้องบอกนะครับว่าเป็นกล้อง Action Cam นะครับที่หลายคนนะครับน่าจะจับตามองนะครับเพราะว่าในเจ้าตัวนี้นะครับสามารถถ่ายวิดีโอนะครับได้ถึง 10 บิตนะครับบอกได้เลยนะครับว่าสายวิดีโอนะครับ happy แน่นอนนะครับเดี๋ยวจะมี rate ยังไงนะครับกับเจ้าตัว GoPro นะครับ Hero 11 Black นะครับเดี๋ยวเรามาชมกัน แต่ก่อนที่เราจะเข้าถึงเจ้าตัว 11 Black นะครับเราพูดถึง 11 mini กันนิดนึง เจ้าตัว 11 mini นะครับก็มีการเปิดตัวนะครับมาพร้อมกันเช่นเดียวกันครับส่วนสเปคนั้นนะครับเราพูดกันสั้นๆนะครับคือเหมือนนะครับกับเจ้าตัว 11 Black เลย แต่นะครับจะไม่มีหน้าจอนะครับแล้วก็ราคานะครับจะถูกลงจะมี rate ยังไงนะครับเดี๋ยวผมเล่านะครับให้ฟังตอนท้ายครับเรามาพูดถึงสเปคนะครับของเจ้าตัว GoPro Hero 11 Black กันครับตัวนี้นะครับใช้เซ็นเซอร์นะครับที่มีขนาดนะครับใหญ่ขึ้นพอสมควรเลยนะครับจากตัวเก่านะครับได้ขนาดเซ็นเซอร์นะครับที่1ส่วน 2.3 นิ้วนะครับส่วนตัวนี้นะครับได้ขนาดเซ็นเซอร์นะครับที่1ต่อ 1.9 นิ้วนะครับหรือประมาณนะครับเกือบครึ่งนิ้ว ถ้าเทียบในวงการกล้องครับก็ครึ่งหนึ่งนะครับของเจ้าตัว Sony RX 100 Series นั่นเองนะครับด้านงานวิดีโอนะครับตัวนี้นะครับมาพร้อมกับเจ้าตัว 5.3K 60 fps นะครับส่วน 4K นะครับได้สูงสุดนะครับที่ 4K 120 fps นะครับส่วน 2.7K ได้ที่ 240 fps นะครับนอกจากความละเอียดวิดีโอนะครับแล้วก็ระบบกันสั่นนะครับที่ผมพูดถึงนะครับยังมีนะครับเจ้าตัว Hyper Smooth นะครับ 5.0 นะครับที่ต้องบอกนะครับว่ารอบนี้นะครับมีการอัปเกรดอีกรอบหนึ่งให้มันนิ่งกว่าเดิมนะครับมากๆครับรอบนี้นะครับมาพร้อมกับเจ้าตัว Auto Boost นะครับบวก Horizon Lock 360 องศาครับไม่ว่าคุณจะหมุนไปทางไหนทิศทางไหนตั้งนอนนะครับไฟล์วิดีโอนะครับมันก็ยังคงนิ่งนะครับแล้วก็เป็นลักษณะนะครับที่เราตั้งไว้นะครับตั้งแต่ทีแรก ส่วนภาพนิ่งตัวนี้นะครับสามารถถ่ายนะครับได้สูงสุดนะครับที่ 27 ล้านพิกเซลครับก็เป็นขนาดไฟล์นะครับที่ใหญ่มากๆเลยสำหรับเจ้าตัวกล้อง Action Cam แถมตัวนี้นะครับสามารถถ่ายนะครับเจ้าตัว RAW ไฟล์ได้อีกด้วยนะครับแบตเตอรี่ตัวนี้นะครับมีการอัปเกรดนะครับให้ใช้นะครับเจ้าตัว Enduro นะครับซึ่งจริงๆตัวนี้นะครับได้เปิดตัวมาในช่วงประมาณกลางปีนะครับที่ผ่านมาถ้าผมจำไม่ผิด ตัวนี้นะครับเป็นแบตเตอรี่นะครับที่มีความทนทานนะครับมากกว่าเดิม แม้ว่าตัวความจุนะครับจะมีปริมาณเท่าเดิม แต่สามารถทนร้อนนะครับได้มากกว่าเดิม แล้วก็ทนหนาวนะครับได้มากกว่าเดิมทำให้ปกติใช่ไหมครับเวลาเราไปที่ที่มันมีหิมะอะไรพวกนี้แบตเตอรี่มันจะหมดเร็วมาก เจ้าตัวแบตเตอรี่ตัวนี้นะครับช่วยได้นะครับพอสมควรเลยที่สำคัญนะครับตัวนี้นะครับถ้าคุณนะครับไม่ได้ใส่เจ้าตัวเคสนะครับตัวนี้ครับสามารถกันน้ำนะครับได้สูงสุดนะครับถึง 10 เมตรกันเลยทีเดียว ซึ่งต้องบอกตามตรงครับว่ามันก็เท่านะครับกับรุ่นอื่นๆ ใครที่เฮ้ยอยากลงจริงจังนะครับก็แนะนำนะครับให้ซื้อเคสมาใส่ครับ ซึ่งตอนนี้นะครับเจ้าตัวกระจกหน้าเลนส์ตัวนี้นะครับสามารถนะครับเปลี่ยนนะครับออกได้ แล้วก็มีการเคลือบสารนะครับป้องกันนะครับการน้ำเกาะทำให้เวลาเราไปลงน้ำนะครับมันค่อนข้างจะช่วยเรานะครับได้ดีมากๆเลย ตัวเลนส์ตัวนี้นะครับก็จะเป็นเจ้าตัว Hyperview นะครับดิจิตอลใหม่นะครับที่มีความ detail นะครับดีมากยิ่งขึ้นนั่นเองครับ สิ่งที่ผมอยาก present นะกันนะครับกับสิ่งที่ GoPro Hero 11 ตัวนี้นะครับมันมาจะมี 3 ฟังก์ชันนะครับที่เพิ่มเข้ามา ฟังก์ชันแรกนะครับก็คือพวก Time Lapse อะไรพวกนี้นะครับมีทั้ง Star Trail Light Painting นะครับ Vehicle Light Trail นะครับหรือว่าการลากนะครับในลักษณะนะครับที่เป็นให้เป็นแบบเส้นไฟนะเวลาถ่ายในเมืองก็จะมีเส้นไฟเวลาเราใช้งานนะครับ speed shutter ยาวๆ ฟังก์ชันที่2ครับคือเจ้าตัว Super Photo นะครับที่ตัวนี้นะครับข้อดีนะครับมันจะช่วยปรับนะครับให้มันดูดีนะครับมากที่สุดนะครับเท่าที่ไฟล์จะเป็นไปได้ครับ ส่วนฟังก์ชันที่3ครับคือฟังก์ชัน Hindsight นะครับซึ่งตัวนี้นะครับจะเป็นการบันทึกวิดีโอนะครับก่อนล่วงหน้านะครับก่อนที่เรานะครับจะกดบันทึกนะครับสูงสุดนะครับถึง 30 วินาทีกันเลยทีเดียวครับ อันนี้ผมคิดว่าน่าจะเป็นประโยชน์นะครับในการใช้งานจริงมากๆครับ นอกจากนี้นะครับทั้งหน้าจอนะครับทั้งหน้านะครับแล้วก็ด้านหลังนะครับสามารถเป็นระบบสัมผัสนะครับได้อีกด้วย แล้วก็ตัวนี้นะครับสามารถเก็บข้อมูลนะครับจากระบบนะครับเจ้าตัว GPS ได้ครับ ซึ่งถือว่าดีมากๆเลยเนาะเวลาเราไปเที่ยวต่างประเทศเราก็สามารถ mark จุดนะครับได้อย่างง่ายได้ครับ อีกสิ่งหนึ่งนะครับที่ทาง GoPro นะครับ present พอสมควรเลยนะครับคือฟังก์ชันนะครับเจ้าตัว GoPro Subscription ครับตัวนี้นะครับปกติแล้วนะครับมาเรานะครับจะเชื่อมต่อนะครับระหว่างเจ้าตัว GoPro นะครับกับมือถือเพื่อที่จะอัปโหลดขึ้นไปใช่ไหมครับแล้วก็อัปโหลดขึ้นคลาวด์นะครับของ GoPro แต่ตัวนี้นะครับเราสามารถเสียบนะครับเจ้าตัว USB A นะครับถึงโทรศัพท์เรานะครับไม่ว่าจะเป็น Lightning USB-C มันนะครับจะมีการอัปโหลด auto นะครับเจ้าตัวไฟล์นะครับจากเจ้าตัว GoPro ตัวนี้ไปยังนะครับบนสมาร์ทโฟนของเราแล้วก็อัปโหลดนะครับไปยังคลาวด์นะครับซึ่งเมื่อก่อนนะครับมันไม่สามารถเสียบสายได้ครับการเสียบสายได้นะครับทำให้เรานะครับประหยัดนะครับพลังงานต่างๆนะครับมากยิ่งขึ้นนอกจากนี้นะครับความเร็วนะครับในการโอนถ่ายข้อมูลนะครับอย่างเร็วมากขึ้นอีกมากๆ อันนี้เป็นฟีเจอร์นะครับที่ผมชอบมากๆเลยนะครับของเจ้าตัว GoPro Hero 11 ครับแล้วก็ที่สำคัญนะครับบนแอป GoPro นะครับสามารถใช้นะครับเจ้าตัว GoPro Hero 11 นะครับแปลงนะเป็นเว็บแคมได้นะครับหรือว่าเอาไปใช้นะครับในลักษณะนะครับที่เป็นเจ้าตัว Live Streaming ก็ได้เช่นเดียวกันครับเรามาพูดถึงราคานะครับของเจ้าตัว GoPro Hero 11 Black กันบ้างครับราคาเริ่มต้นนะครับของตัวนี้นะครับอยู่ที่ 18,500 บาทครับก็ถือว่าเป็นราคานะครับที่สูงนะครับพอสมควรเลย แต่ทั้งนี้นะครับก็ต้องบอกนะครับว่ามันมี benefit นะครับที่ตัวอื่นอาจจะไม่ได้เนาะเช่น 5.3K นะครับรวมถึงวิดีโอนะครับในลักษณะ 10 บิต แล้วก็ราคานะครับของเจ้าตัว GoPro Hero 11 Black นะครับจะมีเวอร์ชันหนึ่งครับเป็นเวอร์ชันนะครับที่เป็น Creator Edition ครับเวอร์ชันนี้นะครับจะมาพร้อมนะครับกับเจ้าตัว Volta Hand Grip นะครับ GoPro Light Mod นะครับ GoPro Media Mod นะครับแล้วก็ Enduro Battery นะครับซึ่งเซตนี้นะครับจะมีราคานะครับอยู่ที่ 26,000 บาทครับก็คือเราซื้อทีเดียวนะครับก็สามารถใช้งานนะครับได้แบบยาวๆนะครับคุณไม่จำเป็นต้องซื้อแบตเพิ่มนะครับเพราะว่าเจ้าตัว Hand Grip ก็มีแบตเตอรี่ให้อยู่แล้ว ตัว mod นะครับเราก็สามารถเสียบไมค์ได้เสียบนะครับเจ้าตัว HDMI ได้ครับก็ถือว่าค่อนข้างจะครบครับแต่ราคานะครับก็แลกมาที่คุณนะครับต้องจ่ายครับพอสมควรเลย ส่วนอีกอันนึงนะครับที่ผมอยากจะพูดถึงครับด้านราคานะครับก็คือเจ้าตัว GoPro Hero 11 mini ครับราคาตัวนั้นนะครับจะอยู่ที่ 15,000 บาทนั่นเองครับทั้งหมดนี้นะครับก็จะเป็นข้อมูลทั้งหมดนะครับเกี่ยวกับเจ้าตัว GoPro Hero 11 Black นะครับแล้วก็ 11 mini ครับใครชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับแล้วกด Subscribe นะครับให้ First นะครับจากช่อง The P กันด้วยครับส่วนวันนี้ครับผม First ครับขอตัวลาไปก่อนแล้วครับ สวัสดีครับ